เย็บ เย็บ เย็บ
พี่ขุนลีลาเยอะ
เย็บ
จะให้พี่เอิร์ธอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ หลับตาค่ะ ทุกคนหลับตาแล้วอาจารย์วางไว้บนหัวของตัวเองไม่ใช่หัวเพื่อนนะคะวางไว้ที่หัวของตัวเองนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะวันนี้เราก็อยู่กับเด็กๆนะคะเด็กๆทักทายแม่ๆหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
น้องขุนล่ะคะ
ครับสวัสดีครับก่อนเดี๋ยวครับตั้ง
ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวกันก่อนนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อน้องกรณ์ครับ
น้องกรณ์ค่ะ
สวัสดีครับชื่อน้องเอิร์ธครับ
น้องเอิร์ธ
สวัสดีครับผมชื่อน้องออโต้ครับ
น้องออโต้
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเนยค่ะสวัสดีครับผมชื่อน้องไฟครับ
น้องเนย น้องพัดนะคะฝั่งนู้นก็เป็น
สวัสดีครับก่อน Khunngein สวัสดีครับ
น้องขุน สวัสดีครับผมชื่อ Khunngein ครับก่อนอื่นนะคะวันนี้เราก็จะมีเกมมาให้เด็กๆเล่นนั่นก็คือเกมปิดตาส่งแป้งนะคะแต่เพื่อเป็นการ ไม่เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบเนาะเราก็จะให้เด็กๆจับฉลากกันก่อนเนาะจับบอลกันก่อนนะคะอ้าวเดี๋ยวลูกบอลออกมา อาจารย์ออกคนนึงถือจานออก เอาแป้งออกด้วยค่ะอาจารย์เอาแป้งออกค่ะ เอาวางข้างล่างเลยเอาวางข้างล่างเลยค่ะ แป้งก็วางข้างล่างเลยอ้าว ทุกคนหลับตาค่ะ โอ้ไม่ต้องหลับเดี๋ยวให้พี่ขุนจับให้ น้องขุนมาจับเร็วคนแรกน้องกรณ์นะคะพี่ขุนจะให้ น้องกรณ์อยู่หมายเลขที่เท่าไหร่
เย็บลงมา
อ้าวน้องกรณ์หยิบเลยค่ะ
เอา
หยิบเอาอย่าเพิ่งโชว์นะคะเอาคนที่สอง
เย็บ
น้องขุนจะให้
เย็บ
พี่เอิร์ธอยู่หมายเลขเท่าไหร่
เย็บ ลง มานี่
นี่ค่ะเอามาให้พี่เอิร์ธ
มา
ทางนี้เดินมาเอาเลยค่ะ
มา มา
อ้าวนี่ค่ะของพี่เอิร์ธอ้าวต่อไปน้องออโต้นะคะออโต้มารับบอลจากพี่ขุนค่ะ <laughs> ขุนอย่าแกล้งพี่เขา
เอา
โอ้ ต่อไป ของน้องเนยนะคะ พี่ขุนจะให้น้องเนยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่
ลง
พี่ขุนนี่ชอบแกล้งนะคะ น้องเนยหยิบเอาเลยหยิบถึงไหม ต่อไปของน้องพัดนะคะ
เย็บ
พี่ขุนมาเก็บเอาค่ะจะให้น้องพัดอยู่ลำดับที่เท่าไหร่
เย็บ ลงมาลง
น้องพัดหยิบเอาเลยค่ะหยิบถึงไหมหยิบถึงไหม
ลง ลงไป
อ้าว
ไป
เอาวางตะกร้าไว้ค่ะโชว์หมายเลขค่ะโชว์หมายเลข
1ครับ
น้องเอ๋ยหมายเลข1น้องกรณ์
หมายเลข4ครับ
น้องเนย
2
2น้องพัด
8ครับ
8
7ครับ
7เอาหมายเลขที่น้อยสุดยืนข้างหน้าแล้วต่อแถวกันลงไปค่ะ อ้าวอ้าว
มา คุณมา
นี่นะคะนี่ก็เป็นลำดับนะคะเดี๋ยวเราจะเทแป้งกันก่อน อีกค่ะอ้าวพอแล้ว อ้าวนั่งต่อแถวกันมาค่ะ
นั่งต่อแถวตรงหน้าช้างเนี่ย
อ้าว หลับตาค่ะทุกคนหลับตาแล้วอาจารย์วางไว้บนหัวของตัวเองไม่ใช่หัวเพื่อนนะคะวางไว้ที่หัวของตัวเองนะคะ พี่ขุนพร้อมหรือยังเด็กๆพร้อมยัง
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วน้องเอิร์ธยกขึ้นไปเทที่หัวเพื่อนเลยค่ะ ห้ามเปิดตานะคะ ตาผิดกติกานะคะ เทค่ะน้องโต้เทค่ะ อ้าวลืมตาขึ้นมาค่ะ แป้งหายไปกับใครใครเป็นคนเทแป้งหมด แป้งหกตั้งแต่น้องเอิร์ธแล้วนะคะ ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ต่อมาเดี๋ยวให้พี่ขุนจับฉลากให้ใหม่นะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร สรุปเกมนี้ไม่ผ่านนะคะเกมนี้ไม่ผ่านแป้งไม่ถึงน้องพัดเลย อ้าวได้อยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ
เจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บ
พี่ขุนลีลาเยอะ
เจ็บ
จะให้พี่เอิร์ธอยู่ลำดับที่เท่าไหร่
สูงยื่นมา
เดี๋ยวคุณพ่อดูให้เลยค่ะ
มา
คุณ ลำดับที่
1 2ครับ
ลำดับที่2ค่ะอ้าวต่อไปเอาไปส่งให้อีกต่อไปเป็นของ น้องกรณ์นะคะ
เจ็บ
ให้พี่ขุนจับ
เจ็บคุณเจ็บ
ให้พี่ขุนจับ
เจ็บคุณเจ็บ ลงมา
อ้าว น้องกรณ์จะได้ลำดับที่
7ครับ
7ค่ะต่อไปน้องออโต้นะคะเดี๋ยวให้พี่ขุนจับให้อีก
เจ็บ เจ็บ
น้องออโต้นะคะเดี๋ยวให้พี่ขุนจับให้อีกอ้าว
เจ็บ เจ็บ
จะให้ออโต้อยู่ลำดับที่เท่าไหร่
สูง สูงเอาจับเอา
ได้ลำดับที่
9ครับ
9ค่ะ ต่อไปน้องเนยนะคะ
เจ็บจับเอา จับเอาเลยจับเอาเลย อ้าว
น้องขุนน้องขุนอย่าลีลาเยอะ น้องเนยได้ลำดับที่อะไรคะ
เลข5
ที่5ค่ะต่อไปน้องพัดน้องพัด
เจ็บ เจ็บคุณ เจ็บคุณ
โอ้โอ้โอ้เอาลูกบอลไปไหนน้องขุนดู
อ้าว เจ็บ
เอา ดู จะเล่นลิงชิงบอลล่ะคะน้องขุนได้ลำดับที่อะไรคะ เลข4ใครได้ลำดับน้อยมาอยู่ข้างหน้า
ใครได้น้อย
ใครได้ลำดับน้อยที่สุดมาอยู่ข้างหน้า อ้าวดูเลข
8
8ใครได้ลำดับน้อยที่สุดมานั่งข้างหน้าเลยค่ะ
8
นั่งลงค่ะ
ดีเด้อ
อ้าวหลับตาทุกคนหลับตา ห้ามเปิดตาเกมแรกน้องกรเปิดตานะคะเริ่ม
เจ็บหัว เจ็บ
น้องพัดส่งค่ะ น้องโต้รับแป้งค่ะ เปิดตาค่ะแป้งถึงน้องออโต้ไป อ้าวแป้งหายไปไหนแป้งหายไปที่ใคร
ที่ใครครับ
แป้งหายแล้วนะคะสรุปว่าเกมที่2ก็ไม่ผ่านนะคะเกมที่2ก็ไม่ผ่าน เด็กๆลุกขึ้นเลยค่ะ แป้งไม่ถึงคนสุดท้ายเลย
ของทำไมนั่น ชาจะโค้งเว้ย
เก็บจานเก็บจาน ภารกิจส่งแป้งไม่ผ่านพี่ขุนไม่ได้เล่นแป้งเลยแป้งไม่ถึงพี่ขุนเลย คุณบอกผมไม่ได้เล่นแป้งเลยค่ะเต้นให้แม่ๆดูค่ะ1 2เริ่มเอาเลยเต้นอะไรก็ได้
เยอะ
<laughs> โยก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 ขุนก็ต้องเต้นนะขุนเพราะว่าขุนไม่ได้รับแป้งกับเพื่อนเลย
โยกดิ
ถึง
เต้นไปดิ
คุณก็ลงโทษโดนทำโทษเหมือนกันเพราะว่าคุณไม่ยอมรับแป้งกับเพื่อน
ซ้ายซ้าย
สาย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 
ซ้ายดิ
สาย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 
ซ้ายก้นซ้าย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 
ถึงถึงถึง ถึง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 
ซ้ายซ้าย
ข้างหลังก็เต้นข้างหน้าก็เต้นค่ะโอ้ย
ซ้ายก้นซ้าย
เยอะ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 
ซ้ายซ้ายดิซ้ายดิ
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ อ้าวเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวให้น้องเอิร์ธไปเอาขนมของแม่ประภาพันธ์มาให้เด็กๆคนละแท่งนะคะ
ยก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 
ถึงถึงถึงโอ้โหโอ้โหดูขาดูขา
ยกยกยก
ดูขาดูขา
ยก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  สูงยกยกยก
เยอะเยอะเยอะ
ยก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 แล้วลูกยกยกสูงสูงขาสูงสูงดีๆขาสูงสูงยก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 
เยอะเยอะ พี่ขุนทำไมไม่บอกพี่ๆบ้างว่าแป้งนะมันหกแล้ว
ยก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 ลูกยกยกยกขายกยก ยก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  ยกลูกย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 กขาลูกสูง
โยกโยกโยก
ยก ยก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 
อ้าวมารับขนมให้พี่ขุนให้ค่ะให้พี่ขุนมอบให้
ใครจะบอด จะบอดบ่
ให้พี่ขุนมอบขนมให้ให้พี่ขุนมอบขนม อ้าวขอบคุณขนมแม่ประภาพันธ์นะคะ เด็กๆรับขนมค่ะ
เจ็บสูงเจ็บ
โอ้ขุนอย่าลีลาเยอะขุน
สูงสูงสูง
น้องขุน
สูง อะ สูงไป
อยากกินเองหรือเปล่าคะอ้าวโอ้ยต่อไปคนที่สองค่ะ
เจ็บ เจ็บสูงไป สูง
ขุน
อ้าวสูงนี่นี่
น้องขุนนี้ชอบแกล้งนะด
สูงนี่
ู
สูง
ขุน
สูงอ้าว
การกินขนมที่ยากมากเลยกว่าจะได้กิน
เจ็บสูงไป
อ้าว
สูง สูง
ตรง เขาลีลาจริงๆนะคะยื่นให้ก็เสร็จแล้วน้องขุนแล้วจะยกขึ้นทำไมโอ้
สูงไป
เขาเห็นน้องพัดตัวเล็กเขาบอกไม่แกล้งเด็กตัวเล็ก
เอาสูง
อ้าว เรียบร้อยค่ะ